แม้ภัยพิฆาตชาตินี้มีวิบากสุดยากตรากตรำซ้ำเติมย้ำตา
ก็ พยายามสุดความอุตสาห์เสริมภัยร้ายปานใด ไม่ท้อคงเดิมยิ่งเติมเพิ่มแรงแห่งเพียร
สุดลึกพระคุณสุดกล้าวสุดเสียนแม้เจียนใจขาดชาตินี้มิอาจขยาดใด เพื่อฟ้า เพื่อดิน ถิ่นรักชาติไทย เชิดชูบูรณภาพจนตราบอสงไขย ไทยคือไทยเธอไทยสุดใจ สิ้นใจ เพื่อไทยนิรันดร์กาล
เพื่อฟ้าเพื่อดิน ถิ่นรักชาติไทย เชิดชูบูรณภาพจนตราบอสงไขย ไทยคือไทยเธอไทยสุดใจ สิ้นใจ เพื่อไทยนิรันดร์กาล ไทยคือไทยเธอไทยสุดใจ สิ้นใจ เพื่อไทยนิรันดร์กาล ไทยคือไทยเธอไทยสุดใจ สิ้นใจ เพื่อไทย นิรันดร์กาล
วันนี้ได้กลับมาเล่นอีกครั้ง พอเล่นอีกครั้งแล้วรู้สึกว่าอ่าคิดถึงพ่อครูเนาะ เพลงพ่อครูไม่ไม่เคยล้าหลัง ไม่เคยเชย แม้กระทั่งเนื้อหา ในเพลงบูรณภาพตอนนี้ใช้ได้ดีมาก
กับช่วงนี้นะสถานการณ์
<laughs> กับช่วงระยะเวลานี้สถานการณ์นี้ใช้ได้ดีมาก คือคำของพ่อครู ที่พูดไว้ไม่ในเพลงมันมันเป็นจริงทุกอย่าง นะครับ แล้วพอได้ ได้ถูกถ่ายทอดโดยแม่ๆทั้งสี่ เรารู้สึกว่ามันทำให้เพลงมันขลังยิ่งขึ้น ผมว่าเป็นความคิดที่ตอนแรกเราเราไม่ได้คิดว่าจะเป็นคุณแม่ร้อง แต่พอวันนี้พอเหตุการณ์ในวันที่เราเล่นคอนเสิร์ตจนมาถึงวันนี้รู้สึกว่าเฮ้ยเราคิดถูกแล้วที่บทเพลง อันทรงคุณค่านี้มันเป็นเพลงสุดท้ายที่พ่อท่านแต่ง เป็นเนื้อหาที่ อ่ามันมีความหมายกับคนไทย มากๆเนาะแล้วพอได้ถูกถ่ายทอดมา จากแม่ๆมันรู้สึกว่ามันกินใจอ่ะแล้วมันเป็นคำสอนเป็นคำบอกเล่าทุกอย่างมันรวมอยู่ในเพลงนี้แล้วประกอบด้วยการเรียบเรียงที่ มันอลังการมันเป็นฮึกเหิม
ค่ะ
ผมว่ามันมันเข้าเข้ากับสถานการณ์มากครับ
สถานการณ์ปัจจุบันนี้นะคะช่วงนี้นะคะ
ปัจจุบัน <laughs> ใช่
เลยอาจารย์หนึ่งก็เลยเลือกกับคุณตุ๊กติ๊กได้เลือกบทเพลงนี้เข้ามาให้กับสาธารณชนได้รับรู้
ครับ ใช่ ครับก็คืออยากอยากอยากให้วงกว้างได้ได้เห็นว่าเนี่ย
เป็นวงกว้าง
คือผลงานของพ่อครู ชิ้นสุดท้าย
ค่ะ
อย่างตอนตอนที่เราเล่นกันเราไม่คิดว่าเฮ้ยเป็นเพลงชิ้นสุดท้ายของ พ่อท่านเหรออะไรเงี้ย เพราะว่ามันมีเนื้อหาที่ ทันสมัยอะว่าทันสมัยแล้วเข้าใจง่าย
ค่ะ เป็นเนื้อหาเพลงที่ทุกยุคทุกสมัยทุกเพศทุกวัย
ผมว่าทุกยุคทุกสมัยใช้ได้เพราะว่าแม้กระทั่งวันหนึ่งที่เราจากโลกนี้ไปแล้วเพลงนี้ก็ยังใช้ได้
เป็นเพลงที่เวลานี้นะคะลูกและต่อไปจากนี้ เป็นความสุขของคนร้อง ว่าได้ร้องเพลงนี้โดยเฉพาะป้าป้ามีความสุขกับเพลงบูรณภาพอย่างมากๆที่ว่าอย่างน้อยๆเมื่อไม่มีป้าวันไหนแล้วนอกจากจะไม่มีพ่อท่านแล้วแล้วไม่มีป้าไม่มีนักร้องที่นั่นป้าอยากให้นักร้องที่มาเป็นนักร้องแห่งประเทศไทยของเราเนี่ยได้นำเพลงนี้ไปร้องกันทุกๆคนเพราะเป็นเพลงที่เมื่อร้องแล้วอ่ะจะมีความรู้สึกถึงว่าเพลงเนี่ยสอน สอนสอนไว้ในเพลงนี้ บทเพลงไม่มีใครแต่งลูก
แบบนี้ใช่ไหมคะ
แบบนี้ค่ะ
ทำให้เรารักชาติรักสถาบันรักความเป็นไทย
ใช่ใช่ทุกอย่าง รวมไว้หมดทุกอย่างเลยใช่ไหมคะ
แรกก็ไม่ได้คิดอะไรนะคะว่าเป็นเพลงเพราะนะแต่พอดูเนื้อหาแล้วเนี่ยเราคิดว่าเหมาะกับทุก ทุกโอกาสเลยนะคะบ้านเมืองเราจะสงบฟังเพลงนี้ก็สงบแต่บ้านเมืองเราเนี่ยไม่สงบฟังเพลงนี้แล้วก็ภาวนาให้บ้านเมืองของเราสงบเหมือนแต่ก่อนนะคะ
เป็นเพลงที่คิดว่าจำเป็นนะคะสมัยนี้ไม่ค่อยมีใครแต่งเพลงแบบนี้ที่จะให้แนวความคิดนะคะให้ความรู้สึกผิดชอบชั่วดีนะคะแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือมันเหมือน เหมือนเหมือนย้ำเตือนอยู่ตลอดเวลาว่าเนี่ยค่ะพอพอถึงช่วงวัยหนึ่งนะคะเราก็จะต้องคิดถึงสิ่งเหล่านี้คิดถึงคำสอนคิดถึงอะไรตอนนี้อะไรแล้วก็ มีเมโลดี้ที่ไพเราะ
อืม
ของพ่อท่านค่ะ
ค่ะ
ซึ่งเนี่ยค่ะพอเรามีงานกุศลอะไรก็แล้วแต่แล้วเราได้มีโอกาสได้มาขับร้องเพลงพวกนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีอะค่ะดีมากๆเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
มันทำให้เราที่เรารักอยู่แล้วนะของที่เรารักอยู่แล้ว
ค่ะๆๆ ๆใช่
ยิ่งยิ่งยิ่งเพิ่มความ ความความ
ความรักชาติมากขึ้น
ความใช่ความรักชาติแล้วก็ความ ต้องต้องต้องทำอะไรบ้างอย่างเงี้ย
อื
นะ
ม ค่ะ
เพื่อให้ประเทศชาติเราดีอ่ะ
ใช่ไหมคะ เราก็ขอเป็นส่วนหนึ่งจะเล็กจะน้อยยังไง
ใช่ แม้นิดนิดมันก็ยัง
ก็ขอให้มีส่วนร่วมนะคะ
ใช่
ทุกอย่างเลยลูกบอกไว้ในนั้นหมดเลยบอกไว้ในเพลงหมดเลยทุกอย่างเลยค่อยๆทีละเป็น ทีละช่วงของของของเนื้อเพลงที่เขียนแล้วค่อยๆนึกค่อยๆคิดแล้วบางคำน่ะเป็นคำที่ว่าเราไม่สามารถจะอธิบายได้หมดว่าคำนี้ แปลว่าอะไรอะไรเนี่ยนะถามผู้ใหญ่ คือมันลึกซึ้งมากนะคะ
ค่ะ
ลึกซึ้งมากนะ
ต้องฟังทั้งเพลงแล้วจะเห็นเลยว่าภาพรวมเป็น
ทั้งเพลงจะเห็นภาพ จะเห็นภาพหมดเลย สร้างให้คนดีแล้วใจเราเนี่ย ว่าไงบอกไม่ถูกสำหรับใจคิดว่าทุกคนถ้าเผื่อถ้าเผื่อฟังเพลงแล้วเราคิดให้ลึกซึ้ง
ค่ะ
อ่านให้เข้าใจแล้วมันจะปลื้ม
มันปลื้มปิติแล้วภาคภูมิใจกับการเกิดเป็นคนไทย
มัน มันบอกไม่ถูกใช่ใช่ ใช่
อืม
ค่ะใช่ค่ะใช่ท่านท่านได้บอกไว้หมดเลยในเพลงนี้
ค่ะ การได้มาถ่ายทอด
ความรู้สึกของการที่เรามีสำนึกในการที่เรารัก บรรพบุรุษนะคะแล้วก็รักชาตินะคะเชิดชูบูรณภาพจนตราบอสงไขยเป็นเรื่องจริงนะ
ค่ะ
เรามีความรู้สึกว่าเราอยาก เราอยากเกิดแก่เจ็บตายแล้ววนอยู่ใน อสงไขยที่ที่เป็นเป็นเป็นภพภูมิที่ ที่ที่เราเคยเคยมาเหมือนคนก็ถึงจะอธิษฐานว่าขอให้เกิด ออยู่กับกับ
ใต้ร่มพระพุทธศาสนา
พ่อกับแม่ใต้พระพุทธศาสนา
ค่ะ
นะคะในชาติในอะไรของเราแบบเนี้ย
ค่ะ
ค่ะพอยิ่งร้องเพลงแล้วยิ่งมีความรู้สึกว่า อิ่มเอมจริงๆแล้วค่ะ
แล้วคนรุ่นใหม่ถ้าได้ฟังบทเพลงอย่างงี้ ล้าสมัยไหมคะ หรือว่าเพลงเหล่านี้
ไม่อะค่ะไม่ล้าสมัยการรักชาติรักแผ่นดินรัก
สถาบัน
ถิ่นที่เกิดรักสถาบันไม่ใช่เรื่องล้าสมัยเลย ใช้ได้ตลอดกาล
ก็อยากให้ลูกหลานนะคะได้ฟังเพลงนี้นะคะแล้วลูกจดลูกจดทีละคำแล้วลูกค่อยๆคิด ถ้าเผื่อพิมพ์มา ก็อ่านแล้วก็เลยไปผ่าน
ผ่าน อืม
แต่ถ้าเผื่อเขียนด้วยตัวเรา ค่อยๆจดทีละคำจะได้คิดมาก จะได้รู้สึกถึงเพลงนี้อ๋อแล้วเพื่อเผื่อไม่ไม่ไม่เข้าใจคำพูดก็ถามคุณพ่อคุณแม่หรือก็ไปถามพระท่าน
อืม
นะคะ ท่านที่มีความรู้อะไรต่ออะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ท่านจะได้อธิบายให้เราฟังถึงคำพูดในเพลงนี้ ลึกซึ้งเหลือเกินค่ะ
ลึกซึ้งเหลือเกิน
ค่ะ แล้วพอ พอเรายิ่งได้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 ร้อง
ค่ะ
เห็นภาพพ่อท่านเลยเห็นทุกอย่างเห็นจนกระทั่งวันที่พ่อท่าน มรณภาพ ค่ะ คิด คิดถึงตลอดค่ะ
จริงๆแล้วอยากให้เพลงนี้แพร่หลายนะคะ
ค่ะ
ร้องให้ติดปากเลยนะคะแล้วเราจะมีความรู้สึกเลยว่าเพลงบูรณภาพเนี่ยเป็นเพลงที่
อืม
ครอบคลุมข้อมูลหลายๆอย่างที่เราน่าจะเอาเป็นตัวอย่างเราน่าที่จะจดจำแล้วนำไปเผยแพร่ค่ะ
อืมนะคะทุกเพศทุกวัยสามารถฟังเพลงนี้ได้
ใช่ค่ะใช่ใช่ใช่ค่ะ
ทุกช่วงโอกาสและเวลานะคะ เอานอกจาก
อยากให้เพลงนี้ติดปากคนเหมือนอย่างที่เราเราได้ยินเพลงอื่นๆนะคะเพราะฉะนั้นก็พวกเราสี่คนเนี่ยพร้อมที่จะเอ่อเผยแพร่
อืม ค่ะค่ะ ค่ะ
ค่ะเผยแพร่ค่ะ
ค่ะ
ขอให้สำเร็จขอให้ทุกอย่างในความดีที่เริ่มต้นด้วยความดี สำเร็จทุกประการ
เพื่อฟ้าเพื่อดิน ถิ่นรักชาติไทย เชิดชูบูรณภาพจนตราบอสงไขย ไทยคือไทยเธอไทยสุดใจ สิ้นใจ เพื่อไทยนิรันดร์กาล ไทยคือไทยเธอไทยสุดใจ สิ้นใจ เพื่อไทยนิรันดร์กาล ไทยคือไทยเธอไทยสุดใจ สิ้นใจ เพื่อไทย นิรันดร์กาล
ค่ะโมทนาด้วยค่ะ
<laughs> บาย เออ